สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะก็กลับมาอยู่กับน้องฟอร์ดอีกแล้วค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ น้องก็มีรถแต่งหล่อๆเท่ๆมาให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งตัวด้านหลังของน้องนะจะเป็นรุ่น XLS 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นกระบะตัวเริ่มต้นของ 4 ประตูเกียร์ออโต้เลยนะคะ ราคาน่ารักมากนะคะ 879,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครื่องยนต์นะคะเขาให้ถึง 2.0 ลิตรเทอร์โบเลยนะคะ ส่วนแรงม้าค่ะให้ถึง 170 แรงม้า แรงบิดให้ถึง 200ไม่ใช่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวลืมเบอร์ไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชุดแต่งกันเลยนะว่าน้องแต่งอะไรไปให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะสำหรับรุ่น XLS คันนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะน้องเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งอักษรฟอนต์ FORD นะคะ ตัวนี้เขาก็จะเลือกมาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งอักษรฟอนต์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีไหนนะคะ ส่วนตัวกระจังหน้าตะแกรงรังผึ้งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์ได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับไฟ LED นะคะ 3 จุดตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกสีได้นะ อยากได้เป็นสีขาวหรือว่าสีส้มแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับรุ่น XLS นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับไฟ Daylight วิ่งตอนกลางวันแบบนี้เลยนะคะสำหรับไฟตัว C-Cam แบบนี้แล้วก็ใส่ที่ครอบให้ด้วยนะคะ ก็แมทกันกับเจ้าตัวกระจังหน้าพอดีเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับรุ่น XLS นะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ครอบด้วยสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้รถเราดูหรูหรายิ่งขึ้นนะ โอเค ส่วนด้านหน้าประมาณนี้เลยนะคะ โอเคเราไปชมด้านข้างกัน ส่วนด้านข้างนะ คิ้วซุ้มล้อตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อทรงของ Raptor นะคะ เป็นแบบเรียบนะคะ ตัวนี้เป็นงานยิงซิลิโคนนะคะ ไม่ได้เจาะไปในตัวรถนะคะ ก็จะไม่ทำลายสีตัวรถเลยนะคะสำหรับแม็กยางค่ะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับลายแม็กยางลายดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยคลิปเงินแบบนี้นะคะทำให้รถเราดูดุดันยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ ซีรีส์ยาง 265/60R18 นั่นเองนะคะ ส่วนแม็กนะเรามีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกหลายลายมากๆเลยนะคะ สัญลักษณ์นะคะเทอร์โบตัวนี้นะคะบ่งบอกถึงเครื่องยนต์นะคะ ก็จะครอบด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ช่องตรงนี้นะลูกค้ามันมีเป็นช่องระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ กระจกมองข้างของเราขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ วิสัยทัศน์ดีมากๆสำหรับด้านข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย ที่วันศาสตร์ค่ะน้องใส่ให้เรียบร้อยนะคะ เปอร์เซ็นต์ฟิล์มค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ว่าอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ มี 40 60 80 เลยนะคะเบ้ารองค่ะใส่ให้ที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรถยกสูงนะคะ ไม่มีบันไดมาก็ไม่ได้แล้วนะคะ เรามีบันไดจากตัวโรงงานค่ะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะมาชมด้านท้ายกัน ส่วนด้านท้ายตัว Next Gen ก็จะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ เวลาหยิบจับ ของตรงท้ายกระบะลูกค้าไม่ต้องไปปีนตรงล้อแล้วนะ โอเคค่ะ ส่วนด้านท้ายค่ะ น้องก็ติดที่ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ เดิมๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกันชนนี้เป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถนะคะสำหรับฝาท้ายประมาณนี้ ด้านในรถนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรา เป็นโช้คไขว้ด้านนอกนะคะ ก็ทำให้ตัวถัง ท้ายกระบะของเรากว้างยิ่งขึ้น สามารถขนของได้เยอะขึ้นนะคะ รุ่น XLS นะ เขาก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะไปแสดงผลบนหน้าจอภายในห้องโดยสารนะคะ กล้องหลังชัดมากๆ เดี๋ยวน้องจะ โชว์ภาพให้ดูว่าชัดขนาดไหน โอเค ไปชมภายในกัน <laughs> นี่เลยนะคะสำหรับภายในนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ กุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ รุ่น XLS แบบนี้เลยค่ะ นี่ ค่ะหน้าจอนะคะของเราเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ตรงนี้นะคะของเราก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ สั่งงาน บนพวงมาลัยเลยนะคะ หน้าจอกลางค่ะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายได้เลยนะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะหรูหราประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะ โอเคค่ะ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะ ไปดู ห้องโดยสารด้านหลัง ไม่ค่อยให้ดูเท่าไหร่ โอเคค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะนุ่มนั่งสบายมากๆเลยค่ะ สำหรับภายในประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดนะคะ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามกับน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทรไลน์ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะก็ฝากทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องจะรุ่นใหม่มารีวิวกดติดตามไว้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย